ใครเป็นตัวแม่ปี 2023 อ่ะ
ฉันน่ะสิ ตัวแม่
เราเป็นตัวแม่
ฉันต่างหากที่เป็นตัวแม่
งั้นผมขอ how to เป็นเศรษฐีหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
เธอสวยๆแล้วรวยอย่างเราอะแค่ฝากแบงก์กินดอกเบี้ยก็พอแล้วปะ
จริง
สวยและรัดอย่างฉันอะเอาเงินไปแลกเป็นเงินดอลลาร์บนแอป InnovestX เพื่อรอลงทุน ก็ได้รับดอกเบี้ย 2.5% ต่อปีจ้ะ
หู จริงปะเนี่ย แกงป้า
แต่ก็จำกัดวงเงินในการแลกปะแกก็แค่3-4 หมื่นแค่นั้นแหละ เพราะฉันน่ะมีเงินเยอะมาก
เขาไม่จำกัดวงเงินจ้า จะมีสักกี่เท่าไหร่ก็ลงมาให้หมดเลยจ้าถ้ามีจริงๆอ่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะยังไม่พอเขายังคิดดอกเบี้ยให้ตั้งแต่ดอนแรก แล้วก็สามารถเอาเงินเข้าเงินออกเงินเข้าเงินออกได้อย่างอิสระด้วยจ้ะ
Oh my gosh!
ช้าก่อนจ้า สามารถแลกในแอป InnovestX แล้วก็รอรับดอกเบี้ยสวยๆได้เลย ไปไหนอะกลับมาก่อนเอ้ย ก็เราเป็นตัวแม่จะแคร์เพื่อ InnovestX โหลดเลย